ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเว็บ PHANTOM Shop นะครับ เป็นเว็บของผมเองนะ เว็บของผมเนี่ยก็มีจำหน่ายโปรแกรมโกงนะครับ แล้วก็จำหน่าย ID Free Fire นะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นแบบกล่องสุ่มอยู่นะ ยังไม่มีแบบจำหน่ายเป็น ID เป็น ID ยังไงอะแบบซื้อปุ๊บแล้วได้ ID เลยนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนกล่องสุ่มรวมนะครับ ก็จะมีกล่องสุ่มอยู่ 5 ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะ นี่นะ ก็มี ID สายเติมนะครับอ๋อมีเพียบเลยนะ แล้วก็ ID ปักธง 99 นะครับ ก็ ID สายไฮไลท์นะครับ แล้วก็ ID หัวค้างคาว ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคอนโด นี่เอามีกล่องสุ่ม 19 บาทด้วยนะคอนโดเนี่ยด้านล่างอ่ะ ค่อยดูแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะคอนโดนี่ เดี๋ยวผมจะลองสุ่ม ID สายเติม 69 บาทนะครับ ก็ย้ำนะว่ามันไม่การันตีนะครับคอนโด ถ้าทุกคนอยากจะได้นะ ทุกคนก็ต้องเพิ่มงบหน่อยนะครับ สุ่มสัก 2-3 ทีนะ แต่ถ้าทุกคนดวงดีอ่ะ ก็อาจจะได้เลยในทีเดียวนะคอนโด นี่นะครับ ก็มันมีตรงนี้นะครับ เราก็กดสั่งซื้อนะ แล้วก็ยืนยันไปเลย นี่คือซื้อสินค้าสำเร็จนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมซื้อรหัสสายเติมมาใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมได้รหัสหมวก F นะครับคนดู นี่นะตรงเนี้ย ยินดีด้วยคนได้รหัสหมวก F นะครับ ก็วิธีการที่เราจะเอารหัสนะครับ ก็คือคัดลอก ไม่ใช่คัดลอกดิครับ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ติดต่อมาที่ Facebook ของผมนะครับ ก็กดมาที่ติดต่อนะครับ แล้วก็จะมีคำว่าติดต่อผ่าน Facebook นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนแคปรูปแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับ แล้วผมก็จะทำการส่ง ID ให้คนดูนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่าผมจะไม่ตอบนะครับ ผมมีแอดมินคอยตอบทุกคนทุกๆ 24 ชั่วโมงเลยนะ ก็เราพูดมาเยอะละ มาเดี๋ยวเราไปดูรหัสที่เราเพิ่งสุ่มมากันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาในรหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีปักธงด้วยนะ แล้วก็มีปืน7ให้เราถึง 2 กระบอกเลย สำหรับใครที่อยากได้นะครับ กดติดตาม กดใจแล้วก็กดคอมเมนต์นะครับ ว่าให้พิมพ์คอมเมนต์มาครับว่าอยากได้นะครับ แล้วผมจะทำการสุ่มแจกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ที่จะได้รับรหัสปักธงสุดเทพตัวนี้ไปนะครับ
บอกเลยนะครับว่าผมจะแจก 1 ID ต่อ 1 สัปดาห์นะครับ ใครที่อยากได้ก็ให้กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อคลิปผมจะได้แจ้งเตือนและเข้ามาดูทันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย